สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องนุชออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ อากาศ 0 องศาจ้า มาเดินเลาะริมแม่น้ำนะคะ ชมธรรมชาติกับพ่อใหญ่ เดินออกกำลังกายกันค่ะ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนะคะ ก็เดินออกกำลังกายดีขึ้นแล้ว ก็รอผ่าอีกขาหนึ่งนะคะทุกคน ดูสิคะ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศสวยมาก มีคนเดินผ่าน เอ๊ะ มีเก้าอี้นั่งด้วยนะคะ มีคนเดินผ่านเราก็ต้องสวัสดี เหมือนแบบเราก็ทักทายธรรมดานะคะ เฮ้เฮ้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นบ้านเราก็จะบอกว่าอีสานเนาะ ไปไส เจ้าไปไส ไปทางใดเนาะ จั่งซี้นะจ๊ะ แต่เป็นทางนี้ก็ เฮ้ ฮัลโหล อะไรประมาณนี้นะคะ น้ำเป็นน้ำแข็ง น้ำเย็นมากเลยนะเนี่ย ควันออกปากเลยจ้า หนาวแฮง นี่น้องนุชบ่ใส่หมวกนะคะ ใส่อันนี้อันกันผมเอา มันก็อุ่นอยู่ค่ะ ก่อนคิดว่าสิมาอยู่ได้บ่ ดาริ่ง
Hallå.
อย่าค่ะ พ่อใหญ่ <laughs> คิดว่าสิมาอยู่ได้บ่ บ้านเมืองเขาคือหนาวคือเหน็บแท้น้อ น้ำแข็ง ยอดหญ้าก็จนว่าเป็นน้ำแข็ง ทางก็เป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ ขนาดมาช่วงซัมเมอร์นะคะ ตอนนั้นมาช่วงซัมเมอร์ อากาศดีค่ะพี่น้อง ผิวขาวเลยค่ะ แต่กี้อยู่บ้านดำๆ มาอยู่นี่ขาวขึ้น <laughs> บ่ได้ถืกแดด แดดหน่อยนะจ๊ะ แต่ก็มีแดดอยู่นะคะ บรรยากาศรอบๆ นะคะ ให้เพื่อนๆ เบิ่ง ต้นไม้นี่เขาก็ทิ้งใบ นี่ต้นแอปเปิลนะจ๊ะพี่น้อง ทิ้งใบ เดี๋ยวก็หน้าอันฤดูใบไม้ผลินะคะ อีกจักหน่อยนี่ก็เริ่มออก บ่ได้ตายนะคะ เป็นน้ำแข็งเบิดแล้ว อากาศดีค่ะ มาย่างออกกำลังกายนะคะ บางทีย่างไปย่างไปก็เจอม้านั่งนำทางจั่งซี้นะจ๊ะ แล้วก็เตาย่างบาร์บีคิวจั่งซี้เขามีให้ ถ้าไผมักมาปิกนิกนำป่านำเขา ทางย่างเขาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ส่วนมากเขาก็สิพาหมา พาหมาเขามาย่างนะคะ ผู้ใดเขามีหมา ผู้ใดเขาบ่มีหมาเขาก็ย่างออกกำลังกายจ้ะ เพื่อนๆ เบิ่งนะคะ สายน้ำไหลคือบ้านเฮาบ่ เสียงน้ำ เสียงนก เสียงธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็สิเป็นฟาร์มนะคะ ฝั่งนู้นก็สิเป็นพวก เขามีสวน เขามีฟาร์ม เป็นบ้านเขาล่ะ เป็นบ้านคนนะคะ บ้านเขาอยู่นำไฮ่นำสวน มีฟาร์ม เขาเอิ้นฟาร์มนะจ๊ะพี่น้อง พ่อใหญ่ย่างก่อนละ ขาเพิ่นแข็งแรงละเด้ ย่างก่อน ตอนนี้น้องนุชก็กำลังหัดเรียนภาษาสวีเดนอยู่นะคะ Nu jag pratar svenska.
Va?
Nu jag pratar svenska.
Gör du det?
Ja.
Nu pratar jag svenska.
Ja.
Nu pratar jag svenska.
Ja, jag
Vad bra. Ja, jättebra.
På lite, lite, lite.
Du måste träna jättemycket. Det är svårt att lära sig ett nytt språk.
Ja, tack så mycket.
Ja, det är jättesvårt.
Aha.
Men du är duktig.
คุณค่ะพี่น้อง น้องนุชก็กำลังหัดเรียนนะคะ พาไปคุยกับพ่อใหญ่นะคะ บางทีภาษาก็สื่อสารภาษาอังกฤษกันค่ะ บางทีก็บ่เข้าใจก็มี เข้าใจก็มีนะคะ นั่นค่ะพี่น้อง เตาบาร์บีคิว บาร์บีคิว
Ja. Ja, ja.
จ้ะ เขาจะมีบาร์บีคิวให้นั่งกิน And
For summertime.
Yeah, for summer time. เวลาฤดูร้อนเขาก็มาย่างบาร์บีคิวกินอยู่นี่นะคะ ก็สิมีเตาให้ คันไผอยากมาย่างก็มาย่างได้นะคะ มีหม่องนั่งสังสรรค์ พุ้นฝั่งพุ้นก็เหมือนจะเป็นน้ำแข็งน้อยหนึ่งเลย อากาศมันเย็นนะคะ It's not cold, darling.
I don't care.
ว่าเพิ่นบ่สนใจ นั่งอย่างเดียว อยากนั่งนะคะ ทุกคน บรรยากาศ แดดออกนะคะ ก็เลยมาเดินเอาบรรยากาศแดด ใส่เสื้อสามสี่ชั้นพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็เสื้อข้างหน้า ข้างนอก แจ็คเก็ตนะคะ เพื่อให้มันบ่หนาวแฮงนะคะ เดี๋ยวน้องนุชก็สิมาอัปเดตมาให้รีวิวใหม่นะคะ หม่องใดน้องนุชไปเที่ยวนะคะ มื้ออื่นสิไปโกเทน โรงพยาบาลนะคะ สิไปอันโรงพยาบาลโกเทนเบิร์กนะคะ เดี๋ยวสิมารีวิว สิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่รับชมน้องนุช สวัสดีจ้า บ๊ายบาย